เราต่างมีกายใจเป็นของตัวเอง กายที่มีจิตใจอยู่ในร่างกายนั้นมีความหมาย ร่างกายนี้แม้ต้องร่วงโรยตามกาล หากไร้โรคภัยพาน ชีวเกษม
อยู่กันได้กี่วันแล้วคะเนี่ย
มาอยู่วันนี้วันที่สี่แล้วค่ะ สาธุค่ะ
ปฏิบัติทั้งหมดห้าวันใช่ไหมคะ
ค่ะ ห้าวัน ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ถึงวันที่ยี่สิบแปด
เราต่างมีใจกายเป็นของตัวเอง ใจที่มีเรือนกายให้ความรู้สึกเมื่อยามเคลื่อนไหว ใจ
สวัสดีค่ะ พี่ก้อยนะคะ วันนี้มาปฏิบัติธรรมสายหลวงพ่อเทียน โดยหลวงพ่อพระธรรมวชิรกวีท่านชวนมา ก็เลย มีโอกาสก็มาแล้วมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม แล้วก็จะสิ้นสุดโครงการวันที่ ยี่สิบแปด คือวันอาทิตย์พรุ่งนี้นะคะ แล้วก็ที่นี่จะเป็นสถานที่ เบิกฟ้าธรรมสม ซึ่งเป็นของคุณป้าอ้วนได้มอบสถานที่นี้ถวายแด่หลวงพ่อพระธรรมให้เป็นที่ปฏิบัติธรรมของพุทธศาสนิกชน สถานที่ตรงนี้นะคะจะสัปปายะมากเลย จะมีต้นไผ่มี ที่ทางกว้างขวาง แล้วก็ มีกุฏิมีอะไรหลายอย่าง แล้วก็มาที่นี่ถ้าใครที่ชอบในการ สายปฏิบัติหลวงพ่อเทียนนะคะ ขอเชิญนะคะ เพราะว่าดีมากแต่ ต้องปฏิบัติจริง แล้วก็จะได้ผลจริง
ใจกายนี้ นำพาให้เราถึงทำได้ จงกรมบ่มรู้ดูใจ มนัสเกษม
คือตอนเช้าเราจะตื่นตีสามครึ่ง แล้วก็ ทำวัดตีสี่ ตีสี่ แล้วก็จนถึงเจ็ดโมงฉันอาหาร ฉันอาหารเสร็จ ก็ไปเข้าห้องน้ำห้องท่า สิบนาที แล้วก็มา ทำความเพียรต่อ
เปิดประตูใจใต้ร่มเงาไม้นานาพันธุ์ สื่อธรรมาสร้างสรรค์ให้กายใจนั้นสงบเย็น รู้ทุก เห็นทุกข์ ใจไม่เข้าไปเป็นปารภความเพียรบำเพ็ญ เบิกฟ้าธรรมาสม เรา
ทำความเพียรเสร็จพอ สิบโมงถึงสิบ อ่า สิบโมงครึ่งถึง สิบเอ็ดโมง เราก็ ฉันอาหาร ฉันอาหารเสร็จ ก็ เจริญสติต่อ ยันเย็น
เราต่างมีเวลาเป็นของตัวเอง แต่เวลาชีวิตของเราหมดลงณเวลาไหน น้อยคนที่รู้ห่วงยามที่ต้องลาไกล ให้ชีวิตมิได้เดินในเส้นทาง นิพพาน
เย็นสี่โมง แล้วก็มีกวาดลาน กวาดลาน แล้วก็เสร็จก็มาอาบน้ำอาบท่า ครึ่งชั่วโมง หกโมงเย็นก็พร้อมกันที่บนศาลาเพื่อทำวัดเย็นยันถึงสามทุ่ม ทุกวันก็เป็นกิจวัตรอย่างนี้ทุกวันค่ะ อยากเชิญชวนนะคะ ใครที่คิดว่าชอบทางนี้ขอเชิญชวนได้เลยค่ะ หรือไม่ก็ไปเที่ยวพระนอนก็ได้นะคะ
เปิดประตูใจใต้ร่มเงาไม้นานาพันธุ์ สื่อธรรมาสร้างสรรค์ให้กายใจนั้นสงบเย็น รู้ทุกข์เห็นทุกข์ ใจไม่เข้าไปเป็นปารภความเพียรบำเพ็ญ เบิกฟ้าธรรมาสม เบิกฟ้าธรรมาสม เบิกฟ้าธรรมาสม
ปกติจะมาปฏิบัติธรรมที่วัดพระปางมุนีนะคะ หลวงพ่อท่านชวนมาปฏิบัติธรรมที่สุพรรณบุรี ก็จะมีอะไรที่มันเอ่อเป็นทางสายหลวงพ่อเทียนด้วยนะคะ ตรงนี้ก็ได้มาปฏิบัติพร้อมกับแม่ชีมากันรอบนี้ก็ ทางวัดพระปางก็มาประมาณ สิบ สิบคนนะคะ แม่ชีนะคะ ก็ รู้สึกว่าที่นี่ สอนดีนะคะ แล้วก็ บรรยากาศดีด้วย ร่มรื่น
เป็นน้ำข้าวโพด
กับน้ำ
น้ำข้าวโพด งาดำ อันนี้ผสมกัน
น้ำข้าวโพดค่ะ
น้ำข้าวโพด
กับน้ำสีดำไม่รู้มันคืออะไร
น้ำอะไรนะ งาดำ
อ๋อน้ำงาดำค่ะ
เราต่างมีเวลาเป็นของตัวเอง แต่เวลาชีวิตของเราหมดลงณเวลาไหน น้อยคนที่รู้ห่วงยามที่ต้องลาไกล ให้ชีวิตมิได้เดินในเส้นทาง นิพพาน
แอบถ่ายกันได้ยังไง
ธรรมชาติดีเนาะ
ธรรมชาติดีค่ะ
อากาศก็ดีด้วยนะคะพี่สมคิด
อากาศบริสุทธิ์มากค่ะ แล้วก็สัปปายะ มีป่าไผ่สวนเวรุวันธรรมที่คุณลุงตั้งใจให้ ทุกคนมา เจริญสติร่วมกัน ใครมีโอกาสแวะมานะคะ
ค่ะ แล้วก็ขอกราบนะคะ กราบขอบพระคุณพระธรรมวชิรกวี เจ้าอาวาสวัดพระนอนจักรี เจ้าคณะจังหวัดสิงห์บุรี ที่ได้เมตตาชวนให้ก้อยมาได้ปฏิบัติธรรมในครั้งนี้นะคะ แล้วก็จะนำไปปฏิบัติต่อที่บ้าน แล้วก็จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันตามที่หลวงพ่อท่านได้สั่งและสอน ให้ในครั้งนี้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ